คุณตอนนี้เรามาอยู่ ใกล้ๆกับที่ที่เขาทำเขื่อนแล้วนะ ดูสิเนี่ย อยู่ข้างหลังเลยอะ มองเห็นริมน้ำเลย แม่น้ำโขงนะ นี่ โอ้ยนู่น ฝั่งนู้น ทราย ตรงนู้นน่ะคือเกาะ ของไทย กับ
ดินงอก ดินงอก
อันไหนคือดินงอก
ในแม่น้ำนี่เนี่ย
ไอ้ตรงกลางที่เป็นเกาะเหรอ
เออ
เป็นดินงอกอะ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ซึ่ง
เป็นเขตที่ไทยก็อยู่ได้ คือเขาก็ไม่ได้จัดสรร
ในเกาะเนี่ย ครึ่งเกาะเนี่ยฝั่งครึ่งเกาะเนี่ยซีกนู้นจะเป็นของลาวซีกนี้เป็นของไทย
แต่ว่าเขาเป็นโฉนดให้ไหม หรือพทบ
ไม่เป็นอะไรทั้งสิ้น
อ๋อเหรออ่ะแล้วคนที่เขาไปทำ
เขา อนุญาตให้ทำกินเฉยๆ
อ้าวเหรอ
ถ้าเขาจะเอาก็ต้องคืนเขา
ทำกินก็เลือกกันเอาเอง แล้วก็จัดสรรกันเอาเอง
ก็ คนที่ไปอยู่เขาก็ได้สิทธิ์ทำกินแต่เขาไม่ออกโฉนดให้
เหรอ อ๋อ นี่จะทำแค่เป็นเขื่อนกั้นไม่ให้ทราย อะไรนะ
ทำเป็นถนนคนเดินแล้วก็เป็น
อ้าวแล้วไหนบอกว่า
ไอ้นี่ด้วยเป็นกันตลิ่งพัง
ถนนคนเดินด้วยเหรอ
จริงๆอ่ะ ที่ของเขาอ่ะ ที่ของเขาเนี่ยมันอยู่นู่นนะประมาณกลางน้ำอ่ะ
ฮะ ที่ของแต่ละบ้านน่ะเหรอ
เนี่ยที่เนี่ย ตอนนี้ เป็นทางโค้งของแม่น้ำโขงมันก็เซาะตลิ่งมาเรื่อย
ตายแล้ว
ตอนนี้เขาก็เลยทำที่กันตลิ่ง
ทั้งที่ที่เขาอยู่กลางแม่น้ำ
อยู่กลางแม่น้ำแล้วเนี่ย
แต่พอกลายเป็นน้ำปั๊บ ที่มันก็หดไปอัตโนมัติ จนกระทั่งมาถึงตรงนี้เลย
เพราะนั้นเนี่ย แม่น้ำที่เห็นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นของไทยหมด แล้วก็เกาะฝั่งนู้นอีกครึ่งหนึ่ง
อ๋อ เออ
แต่ฝั่งนู้นเนี่ย ฝั่งลาวก็มีน้ำอย่างนี้เหมือนกันเป็นสองแฉกอย่างนี้
อ้าว เหรอ
แหวกไปกลางนู้น
อ๋อ
เรือเนี่ย เขารับจ้างวิ่งไปรอบเกาะไปเที่ยวรอบเกาะ
อ๋อเหรอ แล้วก็กลับมาเนี่ยเหรอ
แล้วกลับมาส่ง
อ๋อ ราคาเยอะไหมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนี่ไม่ได้ติดต่อ
เหรอ
แต่รู้ว่าเขารับนำเที่ยวรอบนึง
อ๋อ แต่เป็นคนไทยเนี่ยนะที่รับนำเที่ยว
ครับ
อ๋อ อ๋อ
ผมได้เยอะอยู่เหมือนกัน
แค่นี้ก่อนนะเพื่อนนะ